นายหัวเพลงใต้อย่างพี่เอกชัยศรีวิชัยมีน้องๆให้ความเคารพเยอะแยะมากมายเพราะพี่เอกไม่เพียงแต่ดูแลน้องๆในทีมเพียงอย่างเดียวพี่เอกยังดูแลครอบครัวของน้องๆเหล่านี้อีกด้วยนะครับ และวันนี้ก็มีอีกหนึ่งในความภาคภูมิใจของพี่เอกมาร่วมแสดงความยินดีกับคอนเสิร์ตเปิดตัววันแรกของฤดูกาลอีกด้วยแล้วครับเขาก็คือ
อ้าวล่ะนี่ลูกศิษย์ อีกคนหนึ่งนี่วันนี้วัน
ไหนครับสวัสดีครับ
น้องเจี๊ยบที่พูดถึงเขาเมื่อตะกี้เนี่ย
คุณเจี๊ยบครับเชิญครับ
ในวันสำคัญนี่ก็จะไม่เคยขาดกัน
สวัสดีครับนี่ไงคุณเจี๊ยบนี่มาแล้ว
น้องมาให้กำลังใจ น้องรัก สุดยอดที่สุดแล้วค่ะคนนี้ ของจริง
มาได้เพื่อนนี้
คิดถึงเลย
แล้วในไอ
เปิดวงวันแรกมาเยี่ยมบ้านค่ะโรงเรียนศรีวิชัยพี่ทักษ์สวัสดี
สุดยอดยังไงครับคุณเจี๊ยบ
สุดอะค่ะทั้งตำนานทั้งยังคงอยู่ความมั่นคงแล้วก็ในเรื่องของจิตใจนะคะพี่เอกสู้ แม้กระทั่งว่าตัวเองไม่ยอมแก่ทั้งใจและกาย นะแต่รถนะ เจี๊ยบเชื่อว่าทุกๆคนตอนนี้ใจเดียวกันนะคะลูกศิษย์ลูกหาและก็น้องๆทุกคนกำลังเดินทางมา คือเรามองที่นี่เป็นบ้านเป็นหน้าเป็นตาเป็นชื่อเสียงของภาคใต้คือศรีวิชัยโชว์ ขอบคุณนะคะ ที่ยังอยู่ให้พวกเราได้แบบ ภูมิใจและเป็นเกียรติ
โอ้ยังอยู่อีกนาน
โอ้แน่นอนค่ะ
ยังอยู่นาน
ผมอยากฟังผลผลิตของพี่เอกครับ คุณเจี๊ยบช่วยร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยครับ
สตอพลัดถิ่นมาเดินบนดิน กรุงไกล เมืองคนวุ่นวายหวังได้หวังแย่งแข่งขัน ในวันอ่อนล้า อยากมีคุณมาเคียงฝัน แบ่งรักแรงใจให้กัน ให้ฉันไม่เดินเดียวได้ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะพี่บวย
อย่างนี้ติดแอร์กี่เครื่องดีครับ
โอ้เขาเดี๋ยวนี้เขาสบายแล้วเขาสบายแล้ว
ย้ายขึ้นไปอยู่ชั้น2ได้เลย
เขาสบายแล้วเขาสบายแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับพี่
มาอยู่ในวงแล้ว
โอ้กลับมาแล้วใช่ไหมเยี่ยมเลย
มาอยู่วงวันก็ถือว่าเป็นปีสุดท้ายจะปิดตำนานศรีวิชัยโชว์แล้วดวงจันทร์ก็ต้องเพราะเขาอยู่ตั้งแต่วันเปิด
หญิง
อ๋อ
แล้วก็เป็นลูกศิษย์คนแรก
เป็น ลูกศิษย์คนแรกของพี่เอกค่ะ แล้วก็เป็นเด็กสร้างคนแรกของพี่เอกค่ะ
อ๋อเยี่ยม
เพราะว่า หญิงเป็นคนที่ร้องเพลงแก้พี่เอกตอนพี่เอกดังสุดๆตอนเพลงหมากัดค่ะ แล้วก็ได้ร่วมคอนเสิร์ตพี่เอก
อ๋อ
เป็นคนเขียนเพลงให้
พี่เอก
นั่งเขียนบนที่นอน
เพลงหมากัดนะ
ใช่
มาไม่กัดที่หญิงร้องแก้ค่ะ
อ๋อ
หลายเพลงที่ผมแต่งให้เขาหลายเพลงก็ที่เล่น
เพลงหมากัดคือพี่เอกเขียน
ใช่
อ๋อหมาไม่กัดพี่เอกก็เขียน
ค่ะ
ใช่เพลงแก้ของผมเขียนเองหมด
อ๋อ อ๋อ สุดยอด
<laughs> วันนี้ดีใจค่ะเพราะว่าพอพี่เอกบอกว่าจะปิดคอนเสิร์ตศรีวิชัยโชว์คือครบ 20 ปีจริงๆว่าไม่ได้ร่วมงานกับพี่ก็นานมากแต่ว่าหญิงได้โอกาสได้รับโอกาสจากพี่เอกแล้วก็ได้ประสบการณ์บนเวทีศรีวิชัยโชว์ถือว่าได้ไปทำงานอยู่ในวงการได้เกือบ 20 ปีเกือบเท่ากับอายุของศรีวิชัยโชว์แล้วก็พอวันนี้พอพี่บอกว่า
18 ปีมั้งหญิงไป18 ปี
18 ปี
จากวงนี้ไปอ่ะ18 ปี
17ค่ะพี่เอกหญิงลงปี
17เหรอ
41ค่ะ
17
41
โอ้17 ปี
17 ปีค่ะเราเกิดจากตรงนี้นี่คือคนฝึกคนแรกแล้วหญิงมีความรู้สึกว่าทำไมพอเราเข้าใกล้พี่เอกเรากลับมาทำงานกับพี่เอกเราเหมือนเป็นเด็กใหม่อ่ะมันเหมือนกับว่าพี่เอกมีความพี่เอกบอกว่าหญิงไม่ได้อะไรมาเลยเหรอไปกับพี่คือ17 ปีไม่ได้ร่วมงาน
ไม่จริงๆเนี่ย วันนั้นน่ะกลับมาแล้วอัดเพลงคู่กัน อัดเพลงคู่แล้วไอ้พี่เนี่ยเป็นคนที่แบบ ที่เป็นคนที่ชอบพูดดูถูก เพื่อที่จะให้เขา ฮึดน่ะ อัดเพลงเข้าไปอัดเพลงปุ๊บเขาก็ร้องไปเที่ยวแรกเอ๊ะกำลังมันไปไหนวะกำลังไม่มีหญิงพี่ถามจริง ไป17-18 ปีนี้เองไม่ได้อะไรกลับมาเลยเหรอ
คือ
แป๊บเดียวหลังจากนั้นปั๊บเดี๋ยวก็ร้องมาเลยป้างป้างป้างได้เลยจบ
เราพยายามทำเต็มที่เรานึกถึงคำพูดเราจะไม่ท้อกับคำพูดของพี่เอกเรารู้ว่าถ้าสิ่งไหนที่พี่เอกพูดและคติเนี่ยไอ้นั้นคือพลังแน่นอน
นุยเฮออย่าไป ไม่ว่าใคร
ตามติดชีวิตเอกชัยศรีวิชัย ก็ถึงเวลาใกล้จะโชว์ความอลังการของเวทีศรีวิชัยโชว์ตอนแผ่นดินพ่อกันแล้ว เหล่าบรรดาพี่บ่าวสาวนุ้ยก็มารอต้อนรับเอกชัยกันเพียบเลยละครับแหม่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  ผมนี่อยากจะรู้จริงๆว่าเขามารอดูอะไรจากพี่เอกกันนะ
แล้วมาพี่บอกพอรอ
พระอาทิตย์ตกแล้วจ้า ได้เวลาคอนเสิร์ตใกล้เริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับศรีวิชัยโชว์ตอนแผ่นดินพ่อ สุดยอดจริงครับ และตอนนี้นะครับ ข้างหลังผมเนี่ยประชาชนเริ่มมาเยอะแยะคึกคักมากมาย ผมไปเห็นข้างในนะครับ จะมีเก้าอี้เป็นภูเขาเลยครับภูเขาเก้าอี้แล้วมนุษย์หรือคนพี่น้องชาวใต้เนี่ยครับ ก็เดินมาซื้อตั๋ว แล้วก็หยิบเก้าอี้แล้วก็เดินไป เวลาตอนนี้ประมาณทุ่มครึ่งคอนเสิร์ตประมาณ2 ทุ่ม คนมาพร้อมตั้งแต่4 โมงเย็น ดูความยิ่งใหญ่ของศิลปิน ดูความยิ่งใหญ่ของคนที่ชื่อว่าครูที่ชื่อว่าเอกชัยศรีวิชัยครับ สุดยอด เดี๋ยวเราจะไปคุยกับประชาชนทำไมเขาถึงประทับใจเอกชัยศรีวิชัย สวัสดีครับ ร้องเพลงของเอกชัยให้ฟังหน่อยครับ
ร้องเอง อะไรอ่ะ
ร้องเพลงพี่เอกชัยให้ฟังหน่อย
ร้องไม่เป็น
ทำไมถึงชอบพี่เอกชัยครับ
ชอบแสดงเก่ง
แสดงอะไรครับ
นะแสดงร้องเพลงนะ
โอ
ร้องเพลงเพราะ
้ จริงไหมครับที่เพลงของแบบโชว์สวัสดีครับ งั้นผมถามคนขายเลยพี่ครับจริงไหมครับที่เวลาอัลบั้มหรือว่าโชว์ของพี่เอกชัยครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่คนเปิดตลอดในเวลารถทัวร์ลงใต้เปิดทุกคัน
ส่วนใหญ่จะเป็นคอนเสิร์ตอะค่ะ เป็นคอนเสิร์ตแต่ละชุดแต่ละชุดที่เราแสดงอะค่ะ
เปิดทุกทัวร์
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่จะไปเปิด
ทุกทัวร์ทุกคัน
ค่ะ ส่วนใหญ่จะอย่างนั้นนะคะ
ทำไมครับ
ก็เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตมันมีทั้งตลกมีทั้งมโนรา มีทั้งหนังตะลุงแล้วก็มีทั้งโชว์บนเวทีของเราอะค่ะ
ครบ
ครบหมดเลย
สวัสดีครับ แม่ครับมาตั้งแต่กี่โมงครับ มาตั้งแต่กี่โมง
เอา 3 โมงเนาะมาได้3 โม
3 โมงอ่ะ
ง
ทุ่มครึ่งเกือบ2 ทุ่ม
ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
ไปมาทำอะไรอ่ะตั้งแต่ 3 โมง
มาดู เอกชัยแต่ไม่มาทำไม
แล้วทำไมต้องมาบ่าย 3อ่ะ
มาเดี๋ยวเก้าอี้มันหมด
แล้วหน้านี่คือสดตั้งแต่บ่าย 3เลยเหรอเนี่ย
จ้า
โอ้แต่หน้าไม่ซาเลยอ่ะ
ทาแป้งอยู่บ่อย
อยู่บ่อย
จ้า
ไปเถิดนะคนงามอย่ามาถามถึงตัวพี่เลย ไม่ต้องนึกถึงตอนรักกันหวานมันโรคนะซ้ำเชยไปเถิดน้องหากเจ้า
ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วล่ะครับซึ่งเป็นเวลาแสดงคอนเสิร์ตพี่เอกก็เตรียมตัวอยู่หลังเวทีแต่งหน้าแต่งตัวทำผมเสร็จสรรพแถมทำเองซะด้วยและแล้วก็ถึงเวลาขึ้นโชว์แล้วล่ะครับ
ยังไม่ได้ทำโชว์มา บุงอาจา น้องรู้ตัวบ้างไหมว่าบางรักใครกันอยู่อยากเป็นผู้ชีวา เจอกันเมื่อวันนั้นวันรีระยองฉันหมดแล้วจริงๆสมกับยอดหญิงเมืองยาลา อยากได้บุงามาเป็นภรรยา
ผมเห็นพี่เอกอะที่มีมาเนี้ยมันจะให้มากกว่าที่จะคือให้ก่อนอะแล้วสุดท้ายยิ่งให้ยิ่งได้ผมถ้าเกิดผมมองพี่เอกวันนี้ทั้งวันนะผมเห็นแล้วว่าพี่เอกยิ่งให้แล้วพี่เอกยิ่งได้พี่เอกยิ่งให้พี่เอกยิ่งได้
มันเป็น มันบอกไม่ถูกบ่อยแต่ว่ามันต้องมาจาก ข้างในอะ พี่ก็อธิบายไม่ถูกนะแต่มันมาจากข้างในแล้วก็
อืม
สิ่งหนึ่งที่พี่จำได้ว่า พี่ไม่เคยเอาตังค์ไปให้คนแล้วพี่เอากล้องถ่ายรูปไปแล้วก็ถ่าย
อืม
แล้วก็ยืนนะ
อ่า
พี่ไม่เคยทำแบบนั้น แต่สิ่งที่พี่ทำให้มาทุกคนรู้ครับว่า พี่ได้ให้อะไรได้ทำอะไรอย่างแม่เหมือนกัน เราออกทีวีแล้วเราจะพูดจาให้แบบ หาสรรหาคำพูดให้มันเพราะแบบไหนก็ได้
อืมอืม
ดีแบบไหนก็ได้ คุณได้รับรางวัลลูกกตัญญูแล้วไงอ่ะ
อืม
แล้วคุณ ได้ดูแลตรงนี้แล้วหรือยังได้ทำตรงนี้แล้วหรือยังนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของเรา ถ้าวันนี้เราสบาย แล้วผู้หญิงคนนี้ไม่สบาย ลำบาก ผมก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้สิมันจะอยู่ยังไงอะ
อืม
ไม่ได้ คนนี้ต้องได้รับทุกสิ่งทุกอย่างก่อนเราทุกอย่างเสมอ
อืม
ตราบวันที่ เราไม่มีโอกาสได้ดูแลซึ่งกันและกันซึ่งไม่รู้ว่า วันนั้นจะเป็นวันไหนวันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ในขณะที่ พ่อแม่แม่พ่อยังมีชีวิตอยู่ก็ทำให้ท่านซะในตอนนี้
อืม อืมอืม
ไม่ใช่ แม่เสียแล้วแม่ชอบกินขนมจีนก็ทำขนมจีนไปวัด
อืม
เอาขนมจีนไปวัด
อืม
เพื่อให้แม่ ทำการกรวดน้ำให้แม่อะไรเงี้ย พี่ว่าพระไม่ใช่ไปรษณีย์ผี
อืม
<laughs> พี่ไม่รู้สิพี่ไม่เอาอ่ะพี่ต้องทำในขณะนี้แล้วก็วันนี้
อืม ท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับผม
ในขณะที่สมมติเราเสร็จรายการแล้วเนี่ยพี่เอกต้องไปคุยกับทีมอีกซึ่งวันนี้เป็นการเปิดวงแล้วต้องมีการประชุมอีก
ใช่ครับ
กับคนอีก300ชีวิต พี่เอกทำแบบนี้ มาทั้งหมด19ปี
ใช่ครับ
เป็นอย่างน้อย
19 ปี
แล้วก็ พรุ่งนี้ครับผมสัญญาว่าผมจะถอดรหัสชีวิตพี่แบบ ที่พี่ทำได้พี่ทำได้ไงพี่ทำอะไรก็ได้ที่มันเกินมนุษย์ได้ไงสำหรับผมมันเกินมนุษย์มากผมจะถอดนี้ให้เห็นแล้วผมเห็นว่ามันมีช่องทางที่ทำได้แล้วถ้าเกิดใครที่ยืนที่พี่เอกบอกว่ามันต้องให้ด้วยใจอ่ะผมจะถอดนั้นให้เห็นเลยว่า ให้ด้วยใจพี่เอกยืนอยู่บนพื้นที่อะไรในความคิด ขอบคุณมากวันนี้
ได้เลยครับยินดีทุกอย่างที่บัวอยากได้พี่ยินดีมากครับ
ขอบคุณมากผมเห็นอันนั้นเลยที่ผมอยากให้พี่รู้แบบด้วยความเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยพี่ให้ผมเห็น ขอบคุณมากพี่ขอบคุณแม่มากที่ผลิต คนที่ยอดเยี่ยมให้กับโลกใบนี้ครับพี่เอกเป็นคนคนหนึ่งที่ผมถามพี่ว่าทำไมคนอื่นจะเป็นได้แบบพี่คนที่ให้โอกาสคน ขอบคุณมากพี่ขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับครับขอบคุณครับบัวขอบคุณ
เดี๋ยวพี่ไปประชุมได้เลยพี่แม่ขอบคุณมากจริงครับพี่เอกขอบคุณมากจริงพี่
ครับครับครับ
พรุ่งนี้เจอกันพี่
ครับโอเคโอเคโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
ไปครับคุณผู้ชมครับ ครับผมไปแล้วครับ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  สุดยอด
นี่แหละครับตำนานศิลปินลูกทุ่งแดนสตอที่ชื่อว่าเอกชัยศรีวิชัย ศิลปินที่ผ่านอะไรต่ออะไรมาหลากหลายเรื่องราว แม้กระทั่งช่วงเวลาที่ล้ม ก็ยังหันมาฮึดสู้ เพื่อได้กลับมายึดตำแหน่ง และขึ้นแท่นเป็นนักร้องลูกทุ่ง ขวัญใจมหาชนของประเทศไทย เรื่องราวอันมากมายและความรู้สึกจริงๆ อีกหลากหลายเรื่องราว ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ สัปดาห์หน้าเรายังจะได้ไปสัมผัสชีวิตจริงๆของพี่เอกแบบนี้กันต่อ ไม่ว่าจะเป็น
ในหัว ว่ามาแล้ว
สวัสดีครับ
อ๋อ
ในด้านหนึ่งของพี่เอกชัยคือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนให้โอกาสคนอยู่แล้วแต่ในด้านหนึ่งคือแบบเอ้าเฮ้ย
ใช่
ก็แบบว่า
ผมเป็นนักเลงแต่ผมไม่ใช่อันธพาล
อ่า อ่า
โอ้นี่แหละนี่แหละนี่แหละคือแคว้นพร พรจ้าพรหนูนุ้ยขอวอนน้องพรได้ไหม คนชื่อสดใสจะมาอาศัยยังไงมันนอน
นะครับ
จริงๆไม่เคยได้รายการไหนไม่เคยได้ถ่ายเลยนะพี่หวยไม่เคยอ่ะ
ผมเก็ตเลยพี่
ไม่เคยได้ถ่ายเลย
อ๋อ
ไม่เคยได้มีใครได้มาเห็น การเดินทางของพี่
อ๋อ อ๋อ
แบบเนี้ยที่จะไปทำงาน
และทั้งหมดนี้ติดตามได้ในตามติดชีวิตลูกทุ่งเอกชัยศรีวิชัยขอบคุณมากครับ
ก็ วันนี้เป็นวันแรกที่ทำงานก็ได้เห็นงานของพวกเราทุกคนก็ถือว่า โอเคนะครับก็ไม่ ได้ตำหนิอะไรในเรื่องของงานก็ทุกคนก็รับผิดชอบ ในงานของตัวเองดีถึงแม้ว่ามันจะ blocking หรือช่องไฟอะไรมันจะไม่ เป๊ะมากแต่ก็ถือว่าผิดพลาดน้อยมากสำหรับโชว์แรกคงยังต้องมีพลังแบบนี้ในทุกๆวันในทุกๆวันในทุกๆวัน จนกว่าวงศรีวิชัยโชว์จะปิดตัวลง ก็ขอให้มันเป็นแบบนี้ไปตลอด